นะ ก่อนที่จะพบไรอันนะคะ ขอมันมัน โอโอเคจัดให้ค่ะพี่ค่ะ
บรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้นะคะ
ยกโยกในบทเพลงแรกกันเลยกันนะคะ เฮ้ย ผู้สาวขาเลาะเฮ้ย เฮ้ย ผู้สาวขาเลาะบ่แม่นผู้สาวขาลีพอได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้อยู่ การบอกการบ้านก็เคยมีก็สอบจะออกมาได้ก็บ่หัวใจสิหู วันนี้พรุ่งนี้และมือว่าคนใดมันถูกกลาง
พี่เลนก็เตรียมขายมาลัยนะคะ แลกมาลัยค่ะ
เพียงใจสอบแนมซอบเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี่ก็มี
แบ่งเงินสามคน
ผู้อายสิเขาน้องก็สิบ่ขอแข่งก็อาจสิไปแย่งแต่ว่าน้องขอสแตนบาย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลองเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ ยังเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเอาสิเป็นไปได้ก็บ่ได้โทรมาเพื่อขอใจแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เอาแล้วฉันแค่ขอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาวอาย เฮ้ย อ่ะลุกขึ้นมาโยกได้นะจ๊ะช่วงนี้ ผู้จะมีโอกาสนั้นบอกผู้อายนั้นคือจังใด ติดรอนั้นก็แก้ได้แต่ติดใจอายนั้นไม่บอกดีเราบ่ฮู้ดอกใบปริญญาฮู้แต่ว่าเอามายากเย็นหลับตาลง